Sorry ass D J.
สวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะฮะต้อนรับท่านเข้าสู่กับ ดีเจ มิมี่โชว์ระบบ on YouTube นะครับ วันนี้มานอกเรื่องกันนิดนึงนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาถ่าย รถ ไม่ได้มาถ่ายเครื่องเสียงไม่ได้มาถ่าย อะไรนะครับวันนี้ไลฟ์สไตล์กันนิดนึงนะครับ ถ้าใครติดตาม Facebook ดี เจ มิมี่นะครับก็ จะเห็นว่าเสาร์ ที่แล้วหรือสัปดาห์ก่อนเนี่ย เราไปรอ ขนมครกเน็ตไอดอลเจ้าดัง ที่มา ตลาด M Night Market นะครับก็ วันนี้ return อีกหนึ่งรอบก็เลย ออกจากบ้านเร็วนิดนึงนะครับเพราะครั้งที่แล้วก็มาถึงประมาณ สองสาม ทุ่ม ก็หลายร้อยคิวนะครับก็อดกันไปนะครับวันนี้แก้ตัวนิดนึงนะครับ ก็ น่าจะได้กินนะ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปตลาด M Night Market นะครับเทียนทะเลก็ รถติดเอาเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันที่ตลาด M Night Market
Sorry ass D J.
มานะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาด M Night Market กันแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวบรรยากาศคนแน่นมากๆวันนี้ที่จอดรถก็หายากฝนก็ตกฮะวันนี้เดี๋ยวเราพาทัวร์ตลาดแล้วเราไปเจอแน่นอนนะครับเจ๊แขกแหกปากขนมครกชื่อดังย่านนครปฐมไป ถึงแล้วนะฮะเอ้าไม่ใช่ร้านเจ๊แขกแหกปากอันนี้ร้านเจ๊อะไรฮะ
เจ๊แม่ปากหมา
อ๋อเจ๊แหม่มปากแห่ไม่ใช่ เอออันนี้ร้านเพื่อนกันเพื่อนกันร้านเจ๊แหม่ม
นี่ค่ะ
ขายอะไรขายอะไรอ่ะ
ไอ้ลาบปีมาจ้าสดกรอบ
ถอดแมสก่อนมันไม่ได้ยินมันไม่รู้เรื่องถอดแมสนะ
ไม่รู้เรื่องเหรอคะได้ยินยังคะ
เออเออมึงไม่ต้องแหกปากแข่งกับเจ๊แขกอ่ะ
อ่าชุดไหนคะ
นี่เรามาดูนี่
นี่นี่นี่น่ากินมาก
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เอ
อันนี้ชุดใหญ่ร้อยเดียวค่ะเยอะๆเลยสดกรอบ
อ โอ้โห อ่าส่งมอบเลยส่งมอบเลยนี่เป็นไง
แดดเนาะ ใช้สิทธิ์ได้ด้วยนะ
เอ คู่แข่งเจ๊แขกแหกปากอันนี้เจ๊แหม่มแสบดากนะครับขอให้มีความอร่อยมีความสุขในการรับประทานนะ นี่เชฟเราก็กำลังทำอยู่ด้านในนะฮะเอ
สิทธิ์ได้ด้วยนะคะ
มีคนละครึ่งด้วยนะฮะ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่ใครแอปอยู่อ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพกันไปที่ร้านเจ๊แขกแหกปากกันมาถึงแล้ววันนี้บอกเลยว่าต้องได้กินนะครับผมวันนี้มาก่อนเวลาเพราะครั้งที่แล้วมาสามทุ่มอดนะครับวันนี้ ยังเตรียมร้านกันไม่เสร็จยังไงต้องได้กินนะเจ๊แขกแหกปากนะครับผมวันนี้นี่เพียบท่านผู้ชมตรึมอ่า วันนี้ต้องได้กินเพราะครั้งที่แล้วอดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปลงทะเบียนทางโน้นโน่นทางลงทะเบียนกันไป อันนี้คือ รับคิวเจ๊แขกนะครับผมตอนนี้กี่คิวแล้ว ครั้งที่แล้วเรามาสามทุ่มนะครับแล้วเราอดนะครับวันนี้เรามาตอนนี้หกโมง เจ็ดร้อยกว่าแล้วนะฮะก็ไม่รู้เราจะได้กินกันอีกหรือเปล่านะครับผมอ่ะรอชมกันละกันนะฮะไป
ขอบพระคุณทุกคนมากนะครับพี่ไปเที่ยวกันก่อนไหมครับหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าการรอยังทรมานเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้ใส่ปีกแล้วค่ะ พร้อมบินแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ใส่ปีกแล้วค่ะ พร้อมบินแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอท้าบินหน่อยได้ไหมเนี่ย เออเลิศ
อ้าว พี่ไปเที่ยวไหนกันก่อนไหมครับ อย่าดันนะครับพี่ว่างนะ กูจะไม่เขินกูก็เขินนะป้อนมา ไม่ขายนะครับวันนี้ เราจะไล่เบอร์สุดท้ายมาหาเบอร์แรกกันก่อนค่ะ พี่ใจเย็นกันนะครับเราพยายามจะไม่พูดตอนทำนะครับเดี๋ยวโดนดราม่าอีกครับพี่ แต่ถ้าปิดฝาแล้วเราเต็มที่นะครับอ้าวมานะครับมากันเลยครับพี่ M Night Market Thank you ครั้งที่แล้วที่เรามาเลิกตีสี่นะครับพี่เพราะตีสองแก๊สหมดค่ะ ลูกค้าก็รอโอ้ยกูตกใจไฟแดงเนี่ย ใครตกใจเป็นกูมั้ง ลูกค้าใจเย็นนะครับวันนี้วาจาใดหรือคำพูดใดที่ไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับพี่ จริงๆนะครับ ร้านเราเป็นร้านตุ๊ดเล็กๆคนหนึ่งนะครับพี่ ใจเย็นๆนะครับพี่รอแป๊บเดียว ระวังนะครับระวังเตาล้มด้วยนะครับ ได้ครับพี่รอผมแป๊บนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับจุกจิกเรายิงหีแน่นอนนะครับพี่เราบอกไว้ก่อนเลย เขินไหมหนูเขินไหมเขินแต่หนูไม่พูดอะไรแค่นั้นแหละ
เจ๊เขาบอกว่าเอาคนขายด้วยนะที่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอยุดสองเตานี้ เอาจริงไหมเขินนะเนี่ยไม่ได้ไม่เขิน อ่าถ้าใครกินคู่นี้เราจะให้สิบกล่องโดยไม่ต้องเสียเงินนะครับ ตอนแรกก็ท่องนิดเดียวพอเจอคนท่องอีกหน่อยอะ ครับ อ่าโอเคครับยิ้มกันครับอ่ายิ้ม ไหนเพิ่งกลับไม่ได้ต้องนอน โรงแรมก่อน ทีหลังบอกจะเปิดโรงแรมบอกหนูค่ะหนูมีวัดอยู่แถวนั้นพี่ ได้ครับพี่เบอร์อะไรครับ ตอนนี้จะออกทีละสิบเบอร์ครับพี่ แล้วขายนี่ถึงกี่โมง ตีสามตีสี่ครับพี่ เราจะเรียกทีละยี่สิบคิวนะครับคุณลูกค้ารอแป๊บนะครับพี่หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ อ้าวพี่ต้องดูเบ้าหน้าเขาด้วยค่ะเขาสมควรเป็นผัวหนูที่สุดแล้วค่ะมีแฟนยังคะ มีแฟนแล้วอ๋อเดินกลับไปเลยค่ะ อีปอลี่ผู้ชาย แบมือเลยค่ะ โอ้ยแกผู้ชายเขามองหนูเอง จงรักกูจงหลงกูมีลูกยังครับ มีลูกยังครับ อ๋อ ทั้งเออให้รักกันนานๆให้รักกันเหมือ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 นดอกฟ้าเลย สำหรับหนูหนูคิดว่าโอเคครับพี่ หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับลูกค้าท่านใดจุกจิกเรายิงหีจริงๆนะ รอสักครู่นะครับพี่มันอาจจะแบบนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย วันนี้คนเยอะกว่าวันนั้นอีก ฮะ วันนี้เยอะกว่าครับพี่เพราะอะไรไหมครับ ไม่รู้ว่าผมว่าความรู้สึกผมว่ามันเยอะกว่าเพราะล้อผมหมดแล้ว ขอบพระคุณมากนะครับพี่วาจาใดหรือคำพูดใดที่เราพูดไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
โจ๊กต้องรีบมานะเขายังไม่ได้เรียกเลยสักคิว
วันนี้เอาจริงไหมยืนน้องเผายักษ์เผาบ้านเพื่อนมาก อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงครับอ่ะยิ้มครับอ่ะยิ้มกันนะ อ่ะยิ้มครับ น่ารักมากอีกรูปค่ะอีกรูปสองนิ้ว รู้แล้ว นะครับเพราะเราเพิ่งมาใครอยากได้ก่อนครับพี่ อ่ะพี่กินคู่นี้ผมให้สิบคู่สิบกล่องฟรีๆเลย ถ้าขายผมขอสามพัน รอแป๊บนะครับมันอาจจะช้าแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวครับ หลังจากนั้นไม่ต้องกลัวครับพี่ช้ากว่าเดิมครับ ว่า ผมไปทันเป็นผัวเจ๊ไหมต้องดูเบ้าหน้าก่อนกูอ่านก่อน คุณมุดขึ้นลง มาเลยค่ะมาตอนไหนก็ได้เป็นผัวตอนนั้นค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะห้าร้อยสี่สิบห้าคนด้วยนะคะ ใครมาแล้วนะคะพี่วันนี้มีมวยด้วยนะคะของเราครับคือคู่เอกนะคะพี่ต่อยกับใครรู้ไหมคะต่อยกับเจ้าของตลาดค่ะ รอเล่นครับรอเล่น เสื้อดำเบอร์อะไรคะ เสื้อดำปกกี่อ๋อมากับเมีย เธอไม่ต้องเสงอหาผัวเธอหรอกอยู่ข้างหลัง ให้บ้านไฟไหม้ อ่างั้นเรื่องจริง มันมีอยู่สองอย่างครับระหว่างเลิกกับผัวกับอะไรอย่างเงี้ย แพ้อะไรหนุ่มบอล M Night Market นะครับพี่ของดีของถูกของอร่อยต้องตลาด M Night Market นะครับพี่ตั้งอยู่ตรงเทียนทะเลซอยสิบเอ็ดนะครับ เออกูก็จะซ้อมได้นี่กูเหนื่อยขนาดไหนใครจะรู้บ้าง ลูกค้าต้องเข้าใจเราหน่อยนะครับกระทะแรกมันจะสุกช้านิดนึงนะครับ ขอให้ลูกค้าเข้าใจเรานะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับไม่ครับพี่ไม่แป๊บนึงนะ อ่า
ลูกค้าสามารถลงกดได้ก่อนนะคะ ถ้าถึงคิวแล้วทางเราจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไม่สบายนะ
คุณลูกค้าต้องใจเย็นๆนะครับจะได้ไปพร้อมๆกันนะพี่นะ อ้าวในที่สุดก็ตกจนได้อีดอก แป๊บหนึ่งครับรอผมแป๊บนึง ถามว่าอร่อยไหมผมว่าอร่อยนะ ความคิดผมนะ พี่ขอทางให้น้องเดินนะมีใครท้องไหมครับ ถ้าตอแหลให้บ้านไฟไหม้นะครับ เบอร์ให้ยืนรอค่ะวันนี้ไม่แจกค่ะ ฟังนะครับคนท้องเราจะให้หลังคิวเบอร์ที่หนึ่งร้อยไปนะครับ จะได้ไม่เป็นการเอาเปรียบคนอื่น เพราะว่าคนท้องวันนี้มาเยอะเหลือเกินขยันกันจริงๆเลย พี่ไม่ได้ท้องนะครับ กระเป๋าตังค์ใครหล่นไหมครับพี่หลอกค่ะหนูหนูพี่ชี้ทางนู้นค่ะ เห็นแกเงิน ผมรอเล่นครับ เห็นแกเงินเราอ่ะ ทองก็ยังไม่ให้ค่ะสารแหน่ อ่าถามว่าไงครับ ถามผมนี่ครับพี่ นานจ้า จ้าเบอร์อะไรครับ เบอร์เท่าไหร่ครับแปดร้อยยี่สิบตอนนี้ถึงเบอร์สิบห้าพี่คิดว่าประมาณเจ็ดร้อยกว่าคิวอ่ะ กูวนมันไล่ไปเมื่อกี้นี้ค่ะ กูจะพูดยังไงดีวะ ถ้าใครจะรอของที่บ้านมีนะครับจะรอสักครู่ การวางแผนได้เตรียมมาหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคงย่างประมาณตีสี่อ่ะ โอ้ให้ป้าดวนทำมานี่แล้วก็ให้ลุงไข่ พี่เบอร์อะไรครับพี่ต้องใจ ตายเหรอ คุณลูกค้าใจเย็นๆนะครับพี่เราเกรงใจครับแต่เราไม่รู้จะพูดยังไงครับพี่ เราจะให้ลูกค้าตายอย่างทรมานวันนี้นะครับ พี่หนูจะบอกเลยลูกค้าเปรียบเหมือนดังพระเจ้านะครับ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะถ้าไม่อร่อยคงคืนหนูได้ค่ะกี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ความสะใจค่ะ โหยจริงแก น้องหน้าปลอมเบอร์อะไรอะลูก กูตายรู้ตัวด้วยตัวเองนะปลอมจะบอกหล่อนไว้เลยนะคะว่านิ้วเย็นๆมันไม่สามารถสู้เอ็นอุ่นๆได้หรอก เราเล่นนะครับเราคือพวกเดียวกันพี่เท้าสีปีนี้กี่อ้ายน่ากลัว อารางวัลปลอบใจครับพี่ จะได้ไปไปเนาะ เราเล่นนะครับ คำพูดใดหรือวาจาใดที่เราพูดไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเพราะเราหน้าจริงค่ะ สวัสดีครับ หน้าเหมือนเราสมัยสาวๆเลยแกเชื่อไหมแต่เราโดนรถชนแก แกโดนรถชนล่ะพอแกโดนรถชนปุ๊บหน้าแกก็จะหันมาเป็นอย่างนี้ปั๊บ ได้ทำไหมครับ อ๋อทำคางอย่างเดียวเนี่ยทำมาทั้งชีวิตจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไหนคะอันนั้นฟักทองค่ะถ้าดอกทองให้มองมาทางนี้
เออฟักทอง อันนี้มะพร้าวนะคะส่วนนู้นคือ
มันม่วงกับเผือกค่ะ
ทางด้านนู้นนะคะ
เบอร์สิบเจ็ดจ้า
อันนี้เบอร์ที่สิบเจ็ดแล้วนะคะทุกคน
เราจะขายในวันนี้นะครับคิวทั้งหมด
สิบเจ็ด
หนึ่งพัน ใบนะครับพี่ถ้าใครหยิบไปแล้วไม่เอาขอให้ตายทรมานนะคะลูกค้าใจเย็นๆนะครับอาผมอาผมจะให้คนที่ก่อนก็แล้วกันลูกค้าท่านใดนะครับมีแบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลขเจ็ดไม่ต้องรอคิวครับหมดเวลาครับ หมดเวลา แม่ก็ว่าไป พี่คิดดูระหว่างสามปีนั้นก็ย้อนมาปัจจุบันนะครับเราก็พัฒนาขึ้นไปมากนะครับเมื่อก่อนเป็นตุ๊ดหัวโปกตอนนี้จะเป็นกระเทยเต็มตัวแล้วก็
ตอนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ ตลาด M Night Market นะครับเททะเล คิวยังแน่นเหมือนเดิมฝนตกด้วยนะฮะฝนตกด้วย นี่ไม่รู้อยู่ที่คิวที่เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เช็คมาประมาณร้อยกว่า เราได้คิวเจ็ดร้อยห้าสิบกว่า จะได้กินกี่โมง เออ เจ๊แขกจะได้แดกไหมวันนี้นะครับ
ไอ้ถึงก่อนสามร้อยครับ
ติดตามกัน เจ๊บอกดีเจมิมี่พูดมากนะฮะเอามาให้แดกก่อนเลยนะฮะ
บ้าเราให้แกกินก่อนสารแหน่
เจ๊แขก
แหกปา
ดีเจมิมี่แตกใส่ปากแฮ่ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณนะฮะ
ก
ยังไม่กลับรอรออยู่แหละจริงเอาลองกันหน่อยแล้ว เอาลองครับลอง
ไม่มีใครจะมา
ครับเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไงครับรีวิวหน่อย ป้อนหน่อยครับป้อนหน่อยครับ โอ้โห ไม่ใช่อร่อยนะร้อน <laughs>
Sorry ass D J.